สำหรับคนที่พิมพ์สมการไม่เป็นนะครับ นักเรียนดูคลิปนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์สมการให้ถูกต้องมาส่งด้วยนะครับ ตามเนื้อหาที่ตัวเองได้รับผิดชอบไปนะครับถ้าเปิดเปิดมามาว่างอย่างนี้นะครับ หน้าสีขาวๆนะครับ จะมีสมการให้ สาม ตัวเป็นตัวอย่างพิมพ์ให้ดูนะครับ สมการที่ หนึ่ง สมการที่ สอง และก็สมการที่ สาม สมการที่ หนึ่ง จะอยู่ในวงจรอนุกรม สมการที่ สอง สาม จะอยู่ในวงจรขนานนะครับ ให้เราไปเลือก Match Type นี่นะครับ หลังจากนั้นให้ไปเลือก Inline นะครับ แล้วมันจะโผล่หน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ หน้าต่างนี้นะครับจะมีรูปแบบในการพิมพ์สมการเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ ให้เราเลือกในสิ่งที่เราต้องการพิมพ์นะครับ อ่ะ เราไปดูตัวอย่างเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลา สมการที่หนึ่งนะครับ อาร์ ที เท่ากับ อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง บวก อาร์ สาม นะครับ เราก็ไปพิมพ์อย่างนี้ครับ พิมพ์ R ไปเลยครับ R นี่นะครับ แล้วก็ตัวห้อยนะครับ ตัวเลขกับตัวตัวเลขเล็กๆนะครับ ตัว T นี่คือตัวห้อยนะครับ ให้เราไปเลือกตรงนี้นะครับ ที่เอาเมาส์ไปชี้นะครับ เลือกปุ๊บ มันจะมีตัวห้อยมันแล้วก็พิมพ์ T เข้าไป และให้กดหูลูกศรเดินหน้าทีหนึ่งนะครับโป๊ะแบบนี้นะครับ เราจะได้พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับไปได้ ถ้าเราไม่กดหูลูกศรเดินหน้านะครับ มันอยู่ที่ตัว T นี้ครับ ถ้าเรากดเครื่องหมายเท่ากับ มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ครับเหมือนกับมันอยู่ระดับเดียวกับตัว T ที่เราห้อยมานั้นมันไม่ใช่สมการของมันนะครับ ไม่ใช่สูตรนะครับ ให้กดหูลูกศรเดินหน้าทีหนึ่งนะครับ เคอร์เซอร์ก็จะมาปกติเลยครับ ให้กดเท่ากับ แล้วก็ไปพิมพ์ อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง บวก อาร์ สาม เลยนะครับ อาร์ หนึ่ง ก็ R ห้อยด้วยเลขหนึ่งครับ กดลูกศรเหมือนเดิมครับ บวกด้วย อาร์ สอง ครับ อาร์ สอง และก็บวกด้วย อาร์ สาม ครับ อาร์ สาม เรียบร้อยครับ หลังจากนั้นจะทำอะไรให้มันมาโผล่ที่หน้ากระดาษของเรานะครับ ให้นักเรียนกด Ctrl S ไม่ก็ให้กดอันนี้ครับ ไฟล์ แล้วก็ Update Document เนี่ยนะครับ ปุ๊บเนี่ยมาแล้วนะครับ เห็นไหม พอได้แล้วปุ๊บเราก็ปิดไปแล้วก็มาดูว่านี่ครับ สมการที่หนึ่งที่เราพิมพ์ออกมาถูกต้องนะครับนะเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ นี่ไงครับ ซูมไปแล้ว สวยไหมครับ สวยกว่าที่นักเรียนพิมพ์ใน Word ที่ไม่ใช่สมการ Math Type นะครับ พิมพ์ Word ธรรมดาจะไม่ไม่สวยแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะเราจะไปดูสมการที่สองครับอ่ะเอาออกกันนะครับ สมการที่สองก็จะเป็นสมการที่เป็นอัตราส่วนและเป็นเศษส่วนนะครับ เราจะพิมพ์แบบไหนครับอ่ะก็ enter มาเข้ามาครับ สมการที่สองครับ อาร์ ที เท่ากับ อาร์ หนึ่ง คูณด้วย อาร์ สอง ส่วนด้วย อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เอา inline มาแล้วก็จะอ่ะมีสมการมีหน้าต่างโผล่ขึ้นมาเหมือนเดิม ก็ อาร์ ที เหมือนเดิมนะครับ อาร์ ที แล้วก็เท่ากับ ให้ไปเอาแบบฟอร์มการพิมพ์เศษส่วนเข้ามานั่นคือตัวนี้นะครับที่เมาส์มาชี้เนี่ยปุ๊บเนี่ยครับเอาเศษส่วนเข้ามาแล้วก็ อาร์ หนึ่ง ครับ ใส่ไปเลย อาร์ หนึ่ง กดลูกศรเดินหน้าทีหนึ่งแล้วก็คูณเครื่องหมายคูณครับนี่เรียกห้ามใส่ออดดอกจันนี้มานะไม่เอาครับให้ไปเอาเครื่องหมายคูณครับไปดูอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยครับเครื่องหมายคูณคูณด้วย อาร์ สอง ครับ ห้อยด้วย อาร์ สอง แบบนี้ครับ แล้วก็ตัวล่างเมาส์ไปคลิกเลยครับ อาร์ หนึ่ง ครับ ห้อยด้วย R อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง ครับ อ่ะทีนี้เราจะมากด Ctrl S ครับเราไม่ได้กด เราไม่ได้กดไฟล์แล้วก็เลือกตัวนี้แล้วนะครับเลือก Update Document แล้วนะครับเรากด Ctrl S ดูสมาใช่ไหมกดไปแล้วนะครับแล้วก็ปิดไปนี่ครับก็มาเหมือนกันนะครับให้เลือกใช้ได้เลยนะครับอ่ะถ้าได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วครับก็จัดได้นะครับเราจะให้มันอยู่ตรงกลางแล้วก็กดกลางครับนี่ครับมันก็จะเด้งมาตรงกลางครับนี่ครับเรียบร้อยครับถ้าเราจะบอกว่าอันนี้คือสมการที่หนึ่งแล้วก็เคอร์เซอร์ไว้ข้างหลังนี่นะครับแล้วก็กดให้กด space bar ไปอย่างนี้นะครับให้กด space bar ไปเรื่อยๆแล้วก็สมการที่หนึ่งแล้วก็ใส่วงเล็บหนึ่งมาแบบนี้เลยนะครับหรือว่าเราจะให้อย่าให้เป็นฟอนต์เดียวกันแบบไอ้ตัวนี้เนี่ยเราก็ตรงนี้ก็ลบไปครับแล้วก็ใส่อะไรครับพิมพ์สมการวงเล็บหนึ่งมาก็แล้วกันนะครับนี่ครับวงเล็บหนึ่งก็ใส่ไปเลยหนึ่งโป๊ะเข้าไปแล้วก็กด Ctrl S ครับนี่มาปิดป้ายเรียบร้อยครับได้สมการที่หนึ่งมานะครับฟอนต์เหมือนกันทำให้สวยขึ้นเยอะถูกไหมครับตัวนี้ก็ทำเหมือนเดิมได้นะครับเนี่ยกด Space Bar เข้าไปนี่ครับถ้าเรากดเท่าข้างบนเท่าไหร่ข้างล่างก็ให้ได้เหมือนเหมือนกันก็จะได้สวยครับแล้วก็ inline เข้ามาใหม่ครับแล้วก็เอาวงเล็บมาสมการที่สองใส่เข้าไป Ctrl S ครับปิดป้ายนี่ครับเราก็จะได้สมการหนึ่งสมการสองมาแล้วครับดูนะนี่ครับสวยขึ้นไหมครับนี่นะครับเห็นไหมครับเราก็ได้จะสมการสองตัวมาแล้วครับนี่ครับสมการการพิมพ์สมการมาส่งก็พิมพ์ลักษณะนี้นะครับไม่ได้ยากอะไรครับอาลุยเลยครับแล้วก็ทำมาส่งด้วยในบทที่ตัวเองได้รับผิดชอบไปนะครับ